ทุกคนพี่น้อง สวัสดีครับผม เซียนโรครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็ออกหมายพี่น้องครับผม ในรอบจักเดือนบ่รู้แล้วพี่น้องครับ มื้อนี้ผมมีปืน เป็นปืนศูนย์ของช่างทักนะพี่น้องนะ ไปเบิ่งปืนกันเลยครับพี่น้องนะ ปืนศูนย์ของช่างทักนะครับผม ก็สวยงามครับพี่น้อง ไม้เป็นไม้ชิงชันทั้งลำนะพี่น้องนะ ก็มื้อนั้นก็เอาไปเทสมาก็ได้ปลานิลตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยิงปลาค่อก็บ่ถืก มื้อนั้นนะ มื้อแรกนะ ก็มื้อนี้ก็เลยลองเอามายิงลองเบิ่งครับ ยิงให้ชินมือลองเบิ่ง เพราะว่าเล็งรางผมถอดออกมา <laughs> ประกอบมาแล้ว น็อตหาย ว่าแม่นซ่อมมอไซค์พี่น้องเอ้ย <laughs> น็อตเกิน น็อตเหลือ น็อตหายอยู่ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ ว่ามื้อนี้สิหมานอยู่บ่ ไปครับพี่น้องครับผม ปลานิลพี่น้องครับผม โอ้ ลอยอยู่สามสี่ตัวพี่น้อง แต่มันอยู่ฝั่งพี้ครับผม มันมีตัวหนึ่งอยู่นี่ แต่มันบ่ขึ้นนะพี่น้อง มันลงไปแล้ว นี่ มันลองมาไกลๆนะพี่น้อง เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันนะพี่น้องเด้อว่าสิหมานอยู่บ่มื้อนี้ อีหยังวะ ก็ไม่ลั่น บ่ถืกเลยพี่น้องเอ้ย ปลาโด ปลาชะโดพี่น้องเมื่อกี้นี่ ไกลโพด ปลานิลพี่น้อง อยู่ไกลนะ อยู่ไกลโพดพี่น้อง มันบ่ขึ้นนะพี่น้อง มันอยู่เลิกๆ โอ้ นี่ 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 พี่น้อง ตัวนี้ โดน โดนพี่น้อง โดนแล้วครับผม โดน โดนพี่น้อง โดนแล้วครับผม โดนพี่น้อง โดนพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องนะ ปลาอยู่ข้างล่าง โอ้ ตัวนั้นก็บักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ปืนศูนย์นะพี่น้องนะ มันอาจจะแม่นได้สักหน่อย ใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง ปืนศูนย์มันอาจแม่นนะพี่น้องนะ ปืนศูนย์ เล็งโตถืกโต เล็งหัวถืกหัวครับผม ถ้าสำหรับคนที่เล็งเป็นเนาะ สำหรับผมก็เป็นมือใหม่คือกันครับผม มือใหม่ปืนศูนย์พี่น้อง ก็ใส่สวยๆ อยู่เด้พี่น้องเด้ เบิ่งใส่ปลาพี่น้อง เสือกก็เป็นแบบนี้วะ ใส่สวยอยู่เลย เนี่ยพี่น้อง เป็นไงครับ ฝีมือครับผม สวยครับผมพี่น้อง เดี๋ยวติดตามตัวต่อไปเด้อพี่น้องนะ โอ้ ปลานิลพี่น้องเอ้ย โอ้โห อุ้ย ปลาค่อซ้ำ บ่แม่นปลานิลพี่น้อง นี่นึกว่าปลานิลที่แรก ปลาค่อขึ้น แต่ปลานิลมันอยู่หม่องทางหญ้าไกลๆ พู้นพี่น้อง กวยไปกวยมา นี่มันมาแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่บ่วะนี่ ตัวใหญ่อยู่เด้นี่ โอ้ย โอ้ย มันเห็นบ่ชัดเลยพี่น้อง มันอยู่น้ำมันขุ่นโพด โดน โดนพี่น้อง โดน โดนครับผม โดนแล้วพี่น้อง โดนพี่น้อง โดน ใส่ปลาเกลือพี่น้อง ใส่ปลาเค็ม <laughs> ตัวน้อยมันถืกเสย ตัวใหญ่เลยยิงบ่ถืก เก็บสายแป๊บนึงพี่น้อง มันไกลนะ มันเบิ่งบ่ชัดแม้ว่าตัวน้อยตัวใหญ่ มันก็พอลิบๆ โอ้ย ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ออกมาแล้วนี่ เนี่ย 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 สองตัว สามตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ย คันบ่ยิงก่อนละมึง ใส่ได้อยู่เด้พี่น้อง พอดีปิ้งนะพี่น้อง พอดีเฮ็ดแดดเดียวเลยวะ ใส่ปลาตลาดนะครับ 2 ตัวโล หรือ 3 ตัวโลพี่น้อง ใส่ตัวนี้ ใส่บ่ใหญ่ดอกพี่น้องเนี่ย ไป รอติดตามตัวต่อไปพี่น้องเอ้ย ปลาตะเพียนยังเต็มเลยพี่น้อง ปลาขาวหางแดงพี่น้องเอ้ย สุดยอด <laughs> โดน พี่น้อง ปลาสามตัว มีแต่บักไอ้ 3 กิโลขึ้น อุ้ย ผู้ พันแซม กูดอก สามหางครับพี่น้องครับ คลิปนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ พันแซม